ดาวรุ่งไทยโชว์ของสอนเชิงเกาหลีใต้ แมตช์นี้ยูฟ่าเปียโนน่าจับตามองสุดๆ เกาะติดศึก All Star ไทยเกาหลี ซึ่งจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 เมษายนนี้ที่ประเทศเกาหลีใต้ ศึกนี้ความพิเศษนะคะไม่ได้อยู่ที่ความสนุกตื่นเต้นเท่านั้น แต่ก็ยังมีความสำคัญต่อนักกีฬาไทยหลาย ๆ คน เพราะว่าโค้ชออสจะใช้ศึกนี้ประเมินฟอร์มของเหล่าดาวรุ่งที่มีศักยภาพและก็ความพร้อมสุดๆสำหรับการลุยศึกระดับโลกอย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 ที่กำลังจะมาถึง ว่าใครมีศักยภาพและก็ความพร้อมในการลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 ที่กำลังจะมาถึง วันแรกของศึก All Star เป็นคิวของดาวรุ่งไทยที่มีนุกนิกณัฐนิชาใจแสน รับหน้าที่เป็นพี่ใหญ่คอยประคองน้องๆดวลกับทีมผสมของเกาหลีใต้ ที่ขนตัวเก่งๆมาเพียบอาทิจองยุนจู ปาอึนซอ ชเวจองมิน และอีจูอาปรากฏว่าสาวไทยเปิดตัวได้น่าประทับใจโชว์ฟอร์มเฉียบทั้งเกมรุกเกมรับ แม้มีจังหวะที่แผ่วบ้างเล็กน้อย แต่ก็กลับมาได้เร็ว แล้วก็เอาชนะไป 3-1 เซต 25-22 25-19 17-25 และ 25-14 เรียกได้ว่าดูดีมีอนาคตสุดๆ ไปเลยค่ะ วันนี้นะคะไอก็ขอเจาะไปที่ผลงานรายบุคคลกันก่อนเลย คนแรกที่ต้องพูดถึงก็คือยูฟาดลพรสินโพค่ะ คนนี้นะคะหลังกลับมาจากญี่ปุ่นก็พัฒนาขึ้นมากๆ เล่นได้สุดจัดทั้งหัวเสาและก็บีหลัง ตีไม่กลัวบล็อก จังหวะจบแต้มเฉียบ สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับเกาหลีใต้ตลอดทั้งเกม ส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยก็คือน้องเปียโนค่ะ บอลเร็วอนาคตไกลผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมไทยในเกมนี้ โดยกดไป 12 แต้ม ด้วยความเฉียบคมและความมั่นใจสุดๆ ไปต่อกันที่กัญญรัตน์คำวงและน้องอิงนิชากรวันศุกร์สองตัวรับอิสระสาวไทยที่ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กันนะคะ ปฏิกิริยาดีไม่มีขาตายช่วยรองบอลเต็มที่ไม่ยอมปล่อยบอลตกพื้นง่ายๆ ขณะที่ภาพรวมของทีมก็ดูดีใช้ได้เลยค่ะ ทีมสาวไทยของเราเหนือกว่าเกาหลีเกือบทุกด้านนะคะ ทั้งการทำแต้มจากเกมรุก การบล็อก แล้วก็การ error ที่น้อยกว่าค่ะ โดยสาวไทย error ไป 23 ครั้ง ขณะที่เกาหลีใต้ error ไป 28 ครั้ง ส่วนฝั่งเกาหลีใต้นะคะ มีสิ่งที่ทำได้ดีเลยก็คือการเสิร์ฟและก็การรับเสิร์ฟค่ะ และพรุ่งนี้นะคะ แฟนวอลเลย์บอลไทยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เพราะว่า All Star ไทยที่นำทัพโดยกัปตันโมเม จะดวลเดือดกับ All Star เกาหลีใต้เวลาบ่าย 3:40 และมาดูกันนะคะว่าไทยจะสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้ง 2 ชุดหรือไม่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ